สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลีเผ็ดเกาหลีคูณสามพี่น้อง มื้อนี้ เอฟ ซี ขอหาห่อ แต่ว่าได้สามห่อพี่น้องหามาได้ซ้ำนี่โอ้ยสามห่อนี่ก็เต็มถาดไอ้ยะ กินบ่เบิดปานนี้นะพูดนะพี่น้อง มากับไข่ลาวาสี่ฟอง อืมไปลาวาก่อนบืดพี่น้อง มามามื้อนี้เมนูตามใจ เอฟ ซี จ้ะจัดให้แล้วเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องอยากให้กินหยังกะ คอมเมนต์มาได้ คำแรกหมุนติวๆโลดใส่ตะเกียบวัฒนัด แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็หมุนนี่แหละอืมพี่น้อง ว้า อืม
มันจะแซ่บ
อืม อืมต้องแซ่บต้องเผ็ด มามามาหาซอสมากินกันพี่น้อง เฮ็ดจังไงให้กินด้วย อืม เผ็ดจวดขนาด โอ้ตาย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  ว่าเผ็ดแต่
อืมกลิ่นพริกเลย
อืม
ขึ้นเตียงมา ฉันจะตัด
อืม
ไปเถอะ
อืม อืม
ไปทำ
นี่ก็ตาเจ้าของ
ก็สวย
เนี่ยปากมัน โอ้ย พี่น้อง อันนี้ว่ามัน acting เด้ออีหลีเด้อเนี่ย ว่าน้ำตาแตกหรือเปล่า อืม มันรับตากินแทกกู
ไปล้างไป
อืมคือฆ่าลูก เรื่องในบัดดิดติ้วนะห้าหนึ่ง
อันนี้คือขมว่ะ
อย่าง
ค่ะ อืม เผ็ดมาก ตอนนั้นที่เรากินอ่ะคูณสองอันนี้คูณสาม
อืมคูณสามพี่น้อง พากันสัดๆ เนี่ย อ๋อ คือเองเลย เนี่ยอันแดงๆมันติดอยู่ปีกมันนะโอ้ตายตายตาย พี่น้องเอ้ยไม่ต้องเผ็ดอยู่กับไฮแล้วเนี่ย อ่า
อืม พริกเกาหลีด้วยนะ
อืมเผ็ดเกาหลีกับซ้ำนี่ เผ็ดมาเลเซียสิซ้ำหลัง อืม
เผ็ดไหม
เผ็ด เผ็ดจะทานนรกอีกอืม พูดได้ว่าพริกเกาหลีบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ อืม พี่ว่าเสียกินหอนหาห่อครับ สามห่อกับไปแห้งแล้วพี่น้อง เผื่อ เอฟ ซี เผื่อพี่แพ้น้อง ปลาตัว เอากูมาขาคักๆตัวนี่ อืม โอ้ อืม คลิปนี้สิบ่บอกยังหลายเด้อพี่น้อง เผ็ด
กินให้หมด
อืม ไม่ว่ากินให้หมดต่อ อืม โอ้โห
ยืมช้อนนะ
เอา โอ้พี่น้อง ก็บอกจะคู่นึงมากเลยดอก
มันมีไหมล่ะ จะหมดอยู่ช่วยกินอยู่นะ
โอ้
ไปกินน้ำยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด ดูแต่ปากก็รู้เผ็ดไม่เผ็ด
พี่น้อง ข่อยสู้เพื่อมือเจ้าด้วยเนี่ย ปากนี่เป็นแนวอื่นอ่ะ โอ้ย
สีสวยมาก หอมอะ ผักขมอะอันเนี้ย กินให้มันแซ่บๆเนี่ย
บ่ไหวหรอก
ไม่ไหวได้จังไง
เป็นอะไรทำเนี่ย เผ็ดแฮะ
อ่อนแอเนี่ย
มามันต่อ
มันก็กินอยู่นี่นะ
ไม่ไหวแล้ว จ้าพี่น้อง มื้อนี้ ได้ส่ำนี้อีหลี เผ็ดแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อจ้า โอ้ย ขอยบ่ไหวพี่น้อง เผ็ดแฮง คูณหนึ่งคูณสองบ่เอาคูณสาม โอ้ย พี่น้อง โอ้ย จ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอฟ ซี ผู้ใดมาเมนขอก็อย่าลืมมาเมนตอบเด้อพี่น้อง สามห่อเสือโจโก้เลยซ้ำนี่แหละ น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พี่น้อง ท้องใส่ค่ะเป็นแนวอื่นแล้ว โอ้ย